เฮ้ยแม่ค้าไลฟ์สดโปรหนึ่งแถมหนึ่งเข้าไปดูดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้ เรามาโปรโมชั่นนะคะครีมของเรานะคะเปิดตัวใหม่เลยแต่ว่าเดี๋ยวรอคนดูแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะวันนี้แม่ค้ามีโปรโมชั่นมากมายค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคนได้ อ่าเลือกชมกันนะคะเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้ โอเคค่ะ อ่าเริ่มเยอะแล้วนะคะเริ่มเยอะแล้ว วันนี้ค่ะแม่ค้ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวแต่ว่าสินค้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะก็คือเป็นครีมที่แม่ค้าแบบ ผลิตขึ้นมาใหม่นะคะก็คือ Lady Girl ค่ะทุกคนค่ะอ่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราอยากจะโปรโมทไปทีละตัวเลยนะคะแต่ว่าตัวเด่นของเราในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้แบบดีจริงๆแม่ค้าแบบการันตีนะคะหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเลยสำหรับการเห็นผลอ่าทุกคนดูผิวแม่ค้า ทุกคนค่ะดูผิวแม่ค้าอ่า ดูผิวแม่ค้า ดีมากค่ะทุกคนค่ะอ่ะเข้ามาเข้ามา ขายอะไรคะวันนี้มาขายครีมค่ะโปรโมชั่นติดตามเพจติดตามไลฟ์สดนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการแจกโปรโมชั่นกัน อ่ะ
ทาให้ดูหน่อยเจ๊มีคนบอกให้ดูหน่อย
ให้ดูหน่อยอ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวอ๋อดูเนื้อครีมอ่ะได้ได้ได้ตัวไหนคะตัวไหนตัวตัวสินค้าใหม่ใช่ไหมคะตัวสินค้าใหม่บอกเลยว่าเป็น ครีมที่แบบดีมากๆเลยค่ะคือแบบเนื้อแบบ ซึมเร็วมากนะคะเป็นเนื้อขุ่นๆแบบนี้นะคะอาจจะดูเหมือนหนักผิวนะคะทุกคนค่ะแต่ว่ามันไม่หนักผิวเลยอ่าทุกคนทุกคนดูมันซึมเข้าไปในผิวเราแบบง่ายดายมากๆค่ะทุกคนค่ะอ่าแม่ค้าให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมผิวแม่ค้าคือแบบมันซึมไปแล้วค่ะทุกคนค่ะมันซึมไปแล้ว
มีคนบอกสนใจค่ะเจ๊
หอมมากค่ะทุกคนค่ะเป็นแบบว่า ดอก ดอกไม้นะคะซากุระเลยทุกคน
มีคนบอกสนใจค่ะสนใจ
อ่ะวันนี้มีคนสนใจเยอะขาวจริงไม่จกตาใช่ค่ะใช่ค่ะน้องขาขาวจริงๆแม่ค้าอยากให้ไปลองนะคะอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นขาวจริงขาวจริงจังมากหนึ่งขวดนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทสำหรับตัวนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบบาทแต่สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้อ่ะฟัง
ราคา
ฟังนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง ฟังไม่ผิดค่ะทุกคนค่ะหนึ่งแถมหนึ่งเท่านั้นอ่าหนึ่งแถมหนึ่งเท่านั้นทุกคนจะได้ไปแบบนี้เลย สองขวดแบบนี้เลยนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสามร้อย สามร้อยเก้าสิบบาทอ่าทุกคนตบมือค่ะ
ปริมาณค่ะ ปริมาณเจ๊
ปริมาณนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร อ่ะห้าร้อยมิลลิลิตร อ่ะน้องเหมยน้องเหมยเปิด เปิดอ่ะการการขายให้
โปรโปรถึงวันไหนคะเจ๊โปรถึงวันไหน
ดูหน่อย โปรนะคะถึงสิ้นเดือนนี้เลยแม่ค้าเนี่ยผลิตมาไม่ได้เยอะมากทุกคนขาไม่ได้เยอะมากส่งฟรีค่ะส่งฟรีน้องข้าวฟ่างนะคะส่งฟรีเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้
มีลูกเพจถามว่ากินได้ไหมคะแม่คะ
อ่ะทุกคนค่ะแม่ค้าจะลองเนื้อครีมให้ดู แม่ค้าใช้กับแขนนะคะ ใช้กับแขนเนาะรับประทานไม่ได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าอาจจะทำอาหารเสริมทุกคนค่อยมาซื้อกันเนาะอ่ะข้อศอกแล้วกันทุกคนดูผิวแม่ค้า ทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะแบบเทส ผิวแม่ค้ากับลูกน้องแม่ค้าให้ดูเหมยเหมยยื่นแขนมาให้หน่อย ทุกคนดูนี่คือแขนของลูกน้องแม่แม่ค้านะทุกคนดูค่ะมันต่างกันมากทุกคนดูแล้วเหมยคือใช้นะคะใช้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้นานเหมือนแม่ค้าเพราะว่าแม่ค้าต้องมีการลองใช้ก่อนนะคะ สำหรับครีมตัวอื่นอ่ะขายเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ที่มาหลักๆคือสองตัวนี้
เออมีลูกค้าถามว่าใช้กี่ขวดถึงขาวคะไหมคะ
ทุกคนค่ะหนึ่งอาทิตย์เห็นผลแบบเห็นผลแน่นอนสารสกัดแม่ค้าใส่ให้แบบเต็มที่เต็มเลยสามร้อยเก้าสิบคือถูกมากอยากให้ทุกคนได้ลองกัน
เขากลัว
เฮ้ย ครีมนี้น่าสนใจดีอ่ะ อืมโทรหาเปอร์ซี่ดีกว่า
ฮัลโหลแก
เปอร์ซี่ แกอยู่ไหนอ่ะ
เราอยู่ที่สวนเดิมเลยนี่คือเรามานั่งทำงานรอแกอยู่แบบเป็นชั่วโมงแล้วแกจะถึงไหนแล้วเนี่ย
แก ฉันกำลัง เดี๋ยวฉันไป ฉันว่ามีเรื่องอยากจะเม้าท์มอยกับแกด้วยอ่ะ แกรออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันไป
เออ รีบมาเลย รีบมาเลยเหงาปากมากโอเค
โอเค โอเค เดี๋ยวบิดรอยยี่ไปเลย โอเค โอเค บ๊ายบาย
แค่นี้แหละ จุ๊บจุ๊บจ้ะ จ้ะ คนสวยๆ
ร้อนเว่าวันนี้ เปอร์ซี่อยู่ไหนนะ เฮ้ย ตรงนั้นไง เปอร์ซี่
อ๋อแล้วมันโบทหน้ากัน
เพื่อนรัก
ไงแกมาเร็ว จะเมาอะไรกับฉัน
แก
จะเมาอะไรกับฉัน
เปอร์ซี่เพื่อนรัก
ว่าไงแก
แกจำได้ปะที่ฉันบอกว่าฉันจะมีเรื่องมาเมามอยแบบ
จำได้ฉันก็แบบให้แกรีบมาไงไหนจะเมาอะไรฉัน
ฉันน่ะนะ เดินเดินอยู่แหละ ไปเจอไลฟ์สดร้านร้านหนึ่ง เขาขายครีมแก
ว้า ครีมอะไรอะแก
Lady Girl แกดู เขาบอกว่า
โอ้ แบรนด์ดีมาก
มีวิตามินซี ปรับผิวกระจ่างใส อมชมพูภายในเจ็ดวัน
แล้ว
แล้วยัง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยแก
อืมหน้าตำเวอร์
ฉันสนใจตรงนี้แหละ แกจะตามกับฉันปะ
ดูรีวิวหน่อยได้ปะ
แกดูเห็นไหมรีวิว before กับ after ขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แกเห็นปะ
อุ้ยคือแบบแกจะขาวแล้วหรอ
ใช
คือแก่ดำนะแบบดำมาก เป็นฉันดำกว่า
แกไม่สนใจสั่งกับฉันหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าแกขาวขึ้นเดี๋ยวฉันหารครึ่งให้ก็ได้แบบ win-win เข้าใจปะ
สักนิดแกหารกับฉันหน่อย
แกไปลองใช้ก่อนโอเคปะ
เออ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปสั่งเลยคืนนี้ ไหนไหนเดี๋ยวอีกเจ็ดวันฉันจะขาวกับแกให้ได้คอยดู
โอเคแกอย่า เอ้าแกเป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าแบบนั้น
แก แกจำได้ปะครีมที่ฉันเคยแนะนำแกไปอะ
จำได้ทำไมหรอใช้ดีหรอ
แกรู้ไหม ครีมนั้นทำให้ฉันขึ้นผื่นแดงเต็มไปหมดเลย
อุ้ย
แกดูนี่
แก แรงมาก
ทั้งสองข้างเลยแก
แล้วก่อนแกสั่งซื้อแกได้ตรวจสอบเลขจดแจ้งหรือเปล่า
ไม่อ่ะแก มันมีให้ตรวจด้วยเหรอ
มีสิแกเข้าไปในเว็บของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว search ว่าตรวจสอบการอนุญาต จากนั้นแกก็ไปตรวจสอบแล้วก็พิมพ์เลขของผลิตภัณฑ์ลงไป ขอเลขผลิตภัณฑ์ของแกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันส่งไปให้ทางแชทฉันส่งไปให้แหละ
เห็นไหมของที่แกใช้น่ะ ไม่มีชื่อ ผลิตภัณฑ์อะไรเลย
แก ฉันโดนหลอกเหรอ
แกต้องจำไว้นะ ว่าจะใช้ของถัดไปอ่ะ แกต้องไปตรวจเช็คให้ดี ว่ามันมีการจดแจ้งไว้หรือเปล่าจำและนำไปใช้นะครับน้องๆ ไปเดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาหมอผิวหนัง ไป
เอ้ยเซ็งจริง เปิดสิ
ว่าไงแกเป็นยังไงบ้างที่ฉันพาไปหาหมอมา
เริ่มดีขึ้นแล้วแก ผื่นเริ่มหายแล้ว ดีนะ ฉันใช้ไปไม่กี่วันเลยไม่เป็นอะไรมากเนี่ย
อืมเมื่อเช้าฉันดูข่าวมา
ไหน
ฉันเจอข่าวอีนางนี่ด้วย
ข่าวต่อไปก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแม่ค้าจอมลวงโลกหลอกค่ายผลิตภัณฑ์ชื่อดังอย่าง Lady Girl นะครับซึ่งค่ายของเถื่อนในรอบนี้ก็จับได้ทางทีมงานหลังบ้านนะครับคุณเมยกับคุณโมนะครับซึ่งทางผู้ที่ให้ก็ได้เข้าแจ้งความที่ซ่อนอคุณนำทอกนะครับไล่ชิบรายแต่ก็ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยเม็ดจัดเม็ดพืชเลยครับจับกลางร่างเม็ดจัดเลยครับจบข้าวครับสวัสดีครับ
ดีนะแกที่มันถูกจับไปน่ะ เราจะได้ไม่ต้องมีเหลือเพิ่ม
ใช่ รอบหลังเวลาแกใช้อะไรแกก็ไปดูเลขจดแจ้งให้ดีด้วยนะ
ฉันเข็ดแล้วแกต่อจากนี้นะ ถ้าฉันจะใช้อะไรนะ ฉันจะตรวจสอบให้ละเอียด
โอเค
จะไม่เชื่อคำรีวิวพวกนั้นแหละ
ก็คือต้องดูให้ดีก่อนซื้อก่อนสั่งอะไรเข้าใจปะ
โอเคเธอ